สวัสดีนะนะทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสูตรเหยื่อตกปลานะครับ เหยื่อตกปลานิลเนาะปลานิลและปลาเกล็ดนะครับ แต่เน้นไปทางปลานิล นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ผมจะมาแบ่งปันนะครับ แบ่งปัน สูตรนี้ ไม่ได้กินทุกบ่อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เป็นบาง อ่าเป็นแล้วแต่พื้นที่นั้นๆนะครับปลานิลอาจจะกินไม่เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ อ่า ส่วนผสมเรามีอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้าง เดี๋ยว ส่วนผสม ความจริงมีแค่นี้ มีแค่สามอย่าง อ่าขนมปังปั่นหนึ่งกิโลนะครับ แล้วก็โอเมก้าสองหนึ่งถุง ลำหนึ่งกิโล นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง น้ำหมักไข่นะครับ บวกกับนมเปรี้ยวหนึ่งขวดนะครับ ไข่สี่ฟองนะครับ เอาแต่เนื้อไข่นะเปลือกไม่ใส่นะครับ ผสมกับนมเปรี้ยวนะครับ แล้วก็หมักขวดนี้ ไว้ อ่าสามวันสามวันนะครับกลิ่นเขาจะหอมมากนะครับกลิ่นเขาจะหอมมาก แต่อันนี้ มีแค่สามอย่างครับจริง อันนี้เดี๋ยวผมเพิ่ม อันนี้ไป เราจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้เยมโลนะครับ เยมโลเยมโลซูเปอร์แจ็คนะครับ เดี๋ยวเราผสมกันเลยดีกว่า เราไม่ต้องใช้น้ำครับ ไม่ต้องใช้น้ำ ก็ เราจะผสม อื่นเราก็ ใส่ลำไปก่อน ก่อนผสมมือเรา ห้ามเปื้อนสบู่เปื้อนแฟบเปื้อนน้ำมันเบนซินอะไรทั้งสิ้นนะครับ อันนี้เราใส่ไปครึ่งเดียวก่อนครับ ปัง ขนมปังปั่นนะครับขนมปังธรรมดา เทลงไปทีเดียวนะครับ นี่ก็ มาถุงเลย โอเมก้าสองครับใส่หมดถุงเลยครับ เขาเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะตอนแรกมันเป็นสีส้มนะครับ ไอ้ซองมันเป็นสีส้มตอนนี้เป็นสีแดง <laughs> อันนี้ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับแต่ผมใส่ เยมโลเยมโลสดนะครับ ของซูเปอร์แจ็คเนาะ คลุกเคล้าเลยครับ เราต้องคลุกก่อนนะ เป็นเหยื่ออ่าตกปลานิลนะครับ ตกปลานิล อันนี้ เขย่าก่อนนะครับ กลิ่นเขาหอมมาก อันนี้คือไข่ ไข่ไก่สี่ฟองนะครับ บวกกับนมบีทาเก้นหนึ่งขวดนะครับ กลิ่นเขาหอมมาก หมักไว้สามวันนะครับ เอาใส่งี้เลยครับ คลุกไว้ ผมเทหมดนะ ผมไม่ ผมใช้แทนน้ำเลย คลุกเลยครับ กลิ่นหอมมากนะครับ สูตรนี้ปลานิลนะครับปลานิลกับปลา พวก ปลาเกล็ดทั้งหลายเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ก่อนเราผสมเหยื่อมือเราห้ามเปื้อน นะครับ ห้ามเปื้อน พวกน้ำสบู่นะฮะ น้ำสบู่น้ำ อ่าพวกเราไปจับสบู่มาจับแป๊บมา จับน้ำมันอ่าเบนซินมาน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยมันจะติดนะฮะ ปลามันไม่มันจะได้กินแล้วมันจะไม่กินเหยื่อ เราผสมเข้ากันพอสมควรนะครับ จากนั้นนะครับเราจะ ใส่ถุงนะใส่ถุง ใส่ถุง เราก็จะหมักสามวันนะครับ ใส่ถุงเลย จะเอาใส่ถุงไปแช่ตู้เย็นก็ได้ครับหมักไว้สักสามวัน นะครับนี่ผมขออนุญาตเทนะครับ ถ้าใครไม่แช่ตู้เย็นนะครับ ไม่แช่ตู้เย็นก็ มัดใส่ถุงอย่างนี้เลยครับ มัด ปิดไว้ แต่ผมจะใส่ถังสีเนาะ เมื่อกี้เราใส่ถุงละ เราจะหมัก ใส่กระติก ไว้เนี่ยสามวันนะครับหรือว่า จะเอาไป แช่ตู้เย็นสามวันก็ได้ครับแต่ใส่ แนะนำให้มัดใส่ถุงสักหลายๆชั้นนะครับ กินก็ได้ไม่ไปรบกวนอย่างอื่นนะครับ ใส่ช่องชั้นล่างของตู้เย็นนะ แต่ถ้าใครไม่มีตู้เย็นนะครับ ใส่กระติก ถังสีอย่างนี้ไว้ก็ได้นะครับลองเอามัดใส่ถุงไว้ ตามมันนะครับ อ่ะ อันนี้เป็นสูตรเหยื่อที่แบ่งปันนะครับ กินไม่กินแล้วแต่ บ่อ แล้วแต่แหล่งธรรมชาติที่เราไปตกนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด แชร์ด้วยนะครับ กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ